เขาทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง แล้วในคืนนั้นเขาก็ต้องไปทำโอทีในโรงงานหมายเลขแปด ซึ่งเป็นโรงงานที่เขาไม่เคยย่างเท้าเข้าไป แล้วการทำงานในโรงงานแห่งนี้ ก็ทำให้เขาต้องเจอกฎแปลกๆที่ระบุมาในกระดาษ เขาจะมีชีวิตรอดกลับออกไปได้หรือไม่ เชิญรับฟังได้เลย คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องระทึกขวัญที่เกิดขึ้นในคืนนี้ มันเริ่มมาจากชายหนุ่มที่มีชื่อว่าพะเยา เขาทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในโรงงานแห่งนี้มาได้ราวๆปีกว่าแล้ว เนื่องจากพะเยาเป็นคนอัธยาศัยดี เขาจึงค่อนข้างสนิทกับรุ่นพี่ที่เป็นช่างซ่อมบำรุงในโรงงาน ในค่ำคืนของวันนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มเศษ ขณะที่พะเยากำลังจะกลับบ้าน จู่ๆเขาก็เหลือบไปเห็นรุ่นพี่ที่เป็นช่างซ่อมบำรุงนายหนึ่งกำลังเดินตรงเข้ามา รู้สึกว่ารุ่นพี่คนนั้นจะมีนามว่าสุชิน พะเยายกมือโบกทัก อ้าวพี่ชิน จะกลับบ้านแล้วเหรอ สุชินเดินสวมหูฟังตรงเข้ามา ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ยินคำพูดของพะเยา จึงถอดหูฟังข้างหนึ่งออก และถามว่า หืม เมื่อกี้เอ็งว่าอะไรนะ เปล่า ผมแค่ถามพี่ว่าจะกลับบ้านแล้วเหรอ อ๋อ สุชินส่ายหน้าเบาๆ เปล่าหรอก คืนนี้ข้าต้องอยู่ทำโอต่อ น่าจะลากยาวยันสี่ทุ่มนั่นแหละ แบบนี้ก็ดีสิพี่ ผมเห็นว่าพี่อยู่ทำโอมาหลายวันแล้ว เงินเดือนออกน่าจะเยอะเอาเรื่อง ไอ้เงินเยอะมันก็ใช่ แต่ทุกวันนี้ข้าเหนื่อยวะ ให้ทำติดๆกันแบบนี้ทุกวัน มันจะไม่มีชีวิตรอดไปใช้เงินนะสิ ได้ยินเช่นนั้นพะเยาก็หัวเราะแห้งๆ มันก็จริงอย่างพี่ว่านะ เออ ว่าแต่พี่ฟังอะไรอยู่เหรอ ผมเห็นช่วงนี้เดินสวมหูฟังทั้งวัน อ๋อ ฟังช่องเล่าเรื่องผี ช่วงนี้ข้าไปเจอช่องหนึ่งมา เขาเล่าเรื่องสนุกมาก ว่าแล้วสุชินก็แสดงหน้าจอโทรศัพท์ เผยให้เห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่มีโลโก้สีเขียวๆ เมื่อพะเยาเห็นเช่นนั้น เขาก็ชะงักไปชั่วขณะ อันที่จริงตัวเขาก็เคยฟังเรื่องในช่องนี้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าเนื้อหามันค่อนข้างบ้าๆบอๆ พะเยาไม่รู้จริงๆว่าแฟนคลับที่ฟังช่องนี้เป็นประจำเขาคิดอะไรอยู่ สุชินยังว่าต่อ เดี๋ยวคืนนี้เอ็งลองกลับไปฟังนะ นอกจากมีเรื่องสนุกๆแล้ว คนที่ฟังช่องนี้เขาหน้าตาดีกันทุกคน ว่าแล้วก็หัวเราะออกมา พะเยายิ้มแย่ๆ จะพี่ เขาคิดว่าตัวเองควรเปลี่ยนเรื่องคุย เพราะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ ขอบคุณมากนะพี่ แต่ช่วงนี้ผมละเซ็งจริงๆพอดีว่าเงินไม่ค่อยพอใช้ อยากได้โอเยอะๆแบบพี่บ้างจัง หืม นี่เองพูดจริงหรือวะ อยากทำโอเยอะๆเนี่ยนะ สีหน้าของสุชินดูจริงจังขึ้นมาทันตา จริงสิพี่ ทุกวันนี้ ผมมีเงินแทบไม่พอกินข้าวอยู่แล้ว อีกไม่กี่วันก็ต้องจ่ายค่ารถ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาเงินมาจากที่ไหน เมื่อได้ฟังเช่นนั้นสุชินก็พยักหน้าเบาๆสีหน้าบ่งบอกว่ากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ถ้าเองจะร้อนเงินขนาดนั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะ อาทิตย์นี้ เองมาทำโอแทนข้า หืมทำได้เหรอพี่ ก็เออสิวะเองก็ช่างข้าก็ช่าง ถึงจะทำอยู่คนละโรงงานแต่ลักษณะงานมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เอาแบบนี้ดีกว่า อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เองไปทำงานแทนข้าเดี๋ยวพอเงินเดือนออก ข้าจะโอนค่าโอของอาทิตย์นี้ให้เอง เมื่อได้รับข้อเสนอเช่นนั้นพะเยาก็เผยรอยยิ้มออกมา ได้เลยพี่ ผมอยากได้โอมานานแล้ว ได้ทั้งสัปดาห์แบบนี้ก็ยิ่งดี เออถ้างั้นเองก็เริ่มทำตั้งแต่คืนนี้เลยแล้วกัน ช่วงนี้ข้าอยากพักผ่อน คืนนี้จะได้กลับไปนอนฟังเรื่องผีเผื่อจะมีไอเดียเด็ดๆส่งไปให้ช่องเขาบ้าง ได้เลยพี่รับรองว่าผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง เมื่อตกลงกันได้แล้วพะเยากับสุชินก็เริ่มพูดคุยกันในเรื่องรายละเอียดของงานแล้วเมื่อเวลาผ่านไปจวนจะถึงสองทุ่ม พะเยาก็เดินไปยังโรงงานหมายเลขแปดซึ่งเป็นโรงงานที่เขาจะต้องทำโอในคืนนี้ อันที่จริงแล้วพะเยาก็ไม่เคยเข้ามาทำงานในโรงงานแห่งนี้หรอก ตอนที่เดินเข้าไปด้านในก็พบว่ามันมีสภาพเก่ากว่าโรงงานอื่นๆซึ่งอาจจะเป็นเพราะที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่โรงงานตั้งใหม่ๆเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ จึงชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาส่งผลให้ต้องซ่อมอยู่บ่อยๆใครเป็นช่างที่ประจำอยู่ในโรงงานนี้ ก็เลยมีโอให้ทำแทบทุกวันช่างโรงงานอื่นรู้สึกอิจฉากันทั้งนั้น ทว่าเมื่อพะเยาเดินเข้าไปด้านในก็พบว่า ในขณะนี้ไม่มีคนอยู่ในโรงงานดูเหมือนว่าพวกคนงานพากันกลับบ้านไปหมดแล้วมีเพียงพะเยาที่ยืนอยู่ตัวคนเดียว แต่เอเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าคืนนี้จะต้องมีช่างอีกคนมาอยู่เป็นเพื่อนสิ ช่างซ่อมบำรุงต้องทำงานร่วมกันอย่างน้อยสองคนขึ้นไป แล้วสุชินก็เป็นคนบอกพะเยาเองว่าจะมีช่างอีกคนอยู่ด้วย เขาเหลือบมองนาฬิกา ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่า อันที่จริงมันก็ได้เวลาเริ่มงานแล้วการที่ช่างอีกคนหายตัวไปแบบนี้หากไม่มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นก็แสดงว่าช่างคนนั้นกำลังอู้งานอยู่ ให้ตายเถอะคิดได้เช่นนั้นพะเยาก็ถอนหายใจจะว่าไปแล้วโรงงานแห่งนี้ก็ไม่มีกล้องวงจรปิดเสียด้วยพวกช่างที่ประจำอยู่น่าจะหาช่องทางอู้เป็นเรื่องปกติ ให้มันได้แบบนี้สิมันจะสบายเกินไปแล้วนะ แล้วในระหว่างรอให้ช่างอีกคนเข้ามาทำงานพะเยาก็เดินไปยังกล่องเก็บเครื่องมือเพื่อตรวจเช็คความเรียบร้อย ทว่าเมื่อเปิดฝากล่องขึ้นมา สิ่งที่พบก็ทำให้เขาชะงักไปชั่วขณะ ปรากฏว่าในกล่องเครื่องมือมีกระดาษแผ่นหนึ่งถูกวางอยู่มันเป็นกระดาษที่ถูกเขียนด้วยลายมือข้างในมีข้อความเขียนไว้ยาวเหยียด พะเยาขมวดคิ้วอ่านพาดหัวของข้อความในกระดาษ กฎและข้อปฏิบัติสำหรับโรงงานหมายเลขแปด เมื่อเห็นเช่นนั้นพะเยาก็ชะงักไปอีกรอบ นี่มันบ้าอะไรกันวะการทำงานในโรงงานแห่งนี้มีกฎแปลกๆให้ปฏิบัติตามด้วยเหรอ เมื่อเจอเช่นนั้นพะเยาก็เงยหน้าขึ้นมา หันซ้ายแลขวาให้แน่ใจว่าไม่มีใครอื่นอยู่ในโรงงานแห่งนี้แล้วจึงหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาอ่านข้อความที่อยู่ด้านใน กฎข้อที่หนึ่ง หลังเวลาสองทุ่มเป็นต้นไป จะมีปีศาจตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาในโรงงานแห่งนี้ให้คุณเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับมัน มิฉะนั้นคุณอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับออกไป กฎข้อที่สองคุณต้องระวังการมีอยู่ของคนแปลกหน้าหรือแม้กระทั่งคนที่คุณคิดว่าตัวเองรู้จักดี ปีศาจตัวดังกล่าวมีความสามารถในการปลอมตัวเป็นคนเหล่านั้น มันอาจจะแนบเนียนเสียจนคุณไม่สามารถแยกแยะออกได้ กฎข้อที่สาม หากคุณได้พบผู้ต้องสงสัยที่คิดว่าเป็นปีศาจ ทางที่ดีอย่าเผลอหันแผ่นหลังให้กับมัน ต้องจับตามองไว้ตลอดเวลาเพราะปีศาจตนนี้ชอบเล่นงานคุณทีเผลอ กฎข้อที่สี่อย่าเผลอรับของกินจากคนแปลกหน้าหรือคนที่คุณสงสัยว่าเป็นปีศาจ อีกวิธีที่มันจะเล่นงานคุณก็คือการนำบางอย่างมาผสมกับอาหารให้คุณรับประทาน หากคุณเผลอส่งเข้าปากแล้วก็ อาจจะได้พบกับจุดจบของชีวิต กฎข้อที่ห้า เมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะ หากมันยังไม่สามารถทำอะไรคุณได้ มันจะเริ่มใช้วิธีสกปรก อย่างเช่นการส่งกลิ่นแปลกๆเพื่อกล่อมประสาทของคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม อย่าเผลอสูดกลิ่นเหล่านั้นเข้าไปเด็ดขาด มีโอกาสสูงที่มันจะทำให้ร่างกายของคุณเป็นอัมพาตได้ กฎข้อที่หก หลังจากเวลาห้าทุ่มเป็นต้นไป หากปีศาจยังไม่สามารถทำอะไรคุณได้ มีโอกาสสูงที่จะมีปีศาจอีกตนโผล่เข้ามา เมื่อเป็นเช่นนั้นคุณต้อง พะเยาหยุดชะงักดูเหมือนว่าข้อความที่เขียนในกระดาษจะหมดลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวนะนี่มันบ้าอะไรกันคล้ายๆเรื่องแนวกฎแปลกๆที่พะเยาเคยฟังใน ยูทูบ เลย แต่ละเรื่องน่ากลัวเป็นบ้า นี่เขากำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเหรอแถมกฎที่อยู่ในกระดาษก็ยังเขียนไม่จบ หลังจากนี้จะมีกฎอีกกี่ข้อก็ไม่รู้ ถึงว่าล่ะ สุชินถึงไม่อยากทำโอที เพราะต้องเจอเรื่องแบบนี้ในโรงงานหมายเลขแปดนั่นเอง แต่ในระหว่างนั้น ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นจนได้ จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากหน้าทางเข้า หัวใจของพะเยาร่วงลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม แล้วเมื่อเขาหันมองไปที่นั่น ก็ต้องชะงัก เมื่อพบว่าอีกฝ่ายคือช่างอีกคน ที่จะต้องอยู่กับเขาในคืนนี้ สวัสดี เอ็งคงจะเป็นช่างที่ไอชินส่งมาสินะ พะเยายืนนิ่งลนลานจนทำอะไรไม่ถูก นี่น่ะเหรอคนที่เขาต้องอยู่ด้วย ว่าแต่ทำไมเขาถึงมาช้าขนาดนี้ล่ะ พอลองนึกไปถึงกฎที่อยู่ในกระดาษพะเยาก็ต้องขนลุกที่หลังคอ กฎข้อที่สอง คุณต้องระวังการมีอยู่ของคนแปลกหน้า หรือแม้กระทั่งคนที่คุณคิดว่าตัวเองรู้จักดี ปีศาจตัวดังกล่าวมีความสามารถในการปลอมตัวเป็นคนเหล่านั้น มันอาจจะแนบเนียนเสียจนคุณไม่สามารถแยกออกได้ ให้ตายเถอะพะเยาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นตัวจริงหรือปลอม แล้วเขาก็ไม่ค่อยสนิทกับช่างคนนี้เสียด้วย แม้แต่ชื่อยังไม่รู้จักเลย แล้วเขาจะไปรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นตัวจริงหรือปลอม เออ พี่ชื่อมนชัย เรียกสั้นๆว่าชัยก็ได้ เอ็งไม่รู้จักพี่ก็ไม่แปลกหรอก วันๆพี่อยู่แต่ในโรงงาน นอกจากไอ้ชินก็ไม่ได้สนิทกับใครสักเท่าไหร่ ครับพี่ ว่าแต่เอ็งชื่ออะไรล่ะ ทำไมไอ้ชินถึงไว้ใจให้มาทำงานนี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็พูดคุยแนะนำตัวกันอยู่ครู่ใหญ่ จนเมื่อเวลาผ่านไปพอสมควร ก็ได้เวลาที่นายช่างทั้งสองจะเริ่มทำงานในคืนนี้ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่เปลี่ยนหลอดไฟที่หมดอายุการใช้งานทั้งหมดในโรงงานหมายเลขแปด ทั้งสองคนทำงานกันอย่างแข็งขัน มนชัยเดินหน้าเปลี่ยนหลอดไฟอย่างรวดเร็ว สมกับเป็นนายช่างที่มีประสบการณ์ ทว่าพะเยากลับเปลี่ยนหลอดไฟได้ช้า เพราะขณะนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดระแวงตลอดเวลา เนื่องจากไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นปีศาจแบบที่กฎในกระดาษระบุไว้หรือเปล่า แล้วตลอดการทำงานเขาก็ไม่เคยหันหลังให้กับมนชัยสักครั้ง แม้แต่ตอนที่ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟ พะเยาก็ยังแซงทำเป็นเจ็บขา บอกปีนไม่ถนัด ให้มนชัยปีนขึ้นไปเปลี่ยนเอง พอเจอแบบนั้นเข้า มนชัยก็มีอาการไม่พอใจเล็กๆ ก็แง่ล่ะ ตัวเองเป็นรุ่นพี่ แต่ต้องมาปีนบันไดแทนรุ่นน้องแบบนี้ และเมื่อเวลาผ่านไปได้อีกพักใหญ่ นายช่างทั้งสองเปลี่ยนหลอดไฟไปได้เกือบครึ่งโรงงาน มนชัยที่ปีนขึ้นปีนลงมาทั้งชั่วโมง ก็บอกให้พักเบรกเป็นเวลา ยี่สิบ นาที แต่ถึงแม้นี่จะเป็นช่วงเวลาพักแต่มันก็เป็นช่วงที่พะเยาไม่มีความสุขเอาเสียเลย เขาต้องมาคอยจับจ้องไปยังอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลา ผิดกับตอนทำงานที่ไม่ต้องระแวงมากเพราะมนชัยมัวแต่ปีนบันไดเปลี่ยนหลอดไฟ แล้วในตอนนั้นเอง ก็มีเรื่องน่าหนักใจเกิดขึ้น จู่ๆมนชัยก็เดินไปเปิดตู้เย็นในโรงงานหมายเลขแปด แล้วนำน้ำดื่มมาส่งให้เพื่อนร่วมงานอย่างพะเยา พอเป็นเช่นนั้นเขาก็ชะงักไปชั่วขณะ เมื่อนึกไปถึงกฎที่ระบุไว้ในกระดาษ กฎข้อที่สี่ อย่าเผลอรับของกินจากคนแปลกหน้า หรือคนที่คุณสงสัยว่าเป็นปีศาจ อีกวิธีที่มันจะเล่นงานคุณก็คือการนำบางอย่างมาผสมกับอาหารให้คุณรับประทาน หากคุณเผลอส่งเข้าปากแล้วก็ อาจจะได้พบจุดจบของชีวิต พะเยารับขวดน้ำนั้นมาด้วยความรู้สึกอึดอัด ให้ตายเถอะอันที่จริงเขาก็คอแห้งอยู่หรอกแต่กฎในกระดาษทำให้เขากินน้ำขวดนี้ไม่ลง มันอาจจะเป็นน้ำที่ผสมสารอะไรสักอย่างไว้ก็ได้หากเผลอดื่มเข้าไปตัวเขาอาจจะได้พบจุดจบ เป็นอะไรไป ทำไมไม่กินน้ำล่ะ มนชัยหันไปถาม ยกขวดน้ำในมือกระดกเอือกๆ เออคือ พะเยาไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรจึงทำการเปิดฝาขวดออก ยืนหันข้าง แล้วกระดกน้ำเข้าปาก แต่ความจริงแล้วน้ำถูกเทลงพื้นต่างหาก แต่มนชัยไม่เห็นเขาดูไม่สนใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ และเมื่อพะเยาเทน้ำออกไปเกินครึ่งขวดเขาก็ปิดฝาแล้วแซงแสดงหน้าตาสดชื่น ตอนที่เห็นว่ามนชัยไม่ได้ว่าอะไรพะเยาก็เผยรอยยิ้มออกมา รู้สึกดีที่หลอกอีกฝ่ายได้สำเร็จ หากทำแบบนี้ต่อไปทั้งคืนเขาจะต้องมีชีวิตรอดออกไปจากโรงงานหมายเลขแปดแน่ๆทว่าขณะที่แววตาของพะเยากำลังปรากฏความหวัง จู่ๆก็มีเรื่องเกิดขึ้นอีกจนได้ ปรากฏว่ามนชัยได้ล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบ ซึ่งในตอนแรกพะเยาก็ยังไม่คิดอะไรเพราะคนในโรงงานแห่งนี้ก็สูบบุหรี่กันทั้งนั้น แต่ทันใดนั้นเองจู่ๆมนชัยก็หันมาพ่นควันบุหรี่ใส่พะเยา เมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงได้นึกไปถึงกฎข้อหนึ่งที่ระบุไว้ในกระดาษ กฎข้อที่ห้า เมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะ หากมันยังไม่สามารถทำอะไรคุณได้ มันจะเริ่มใช้วิธีสกปรก อย่างเช่นการส่งกลิ่นแปลกๆเพื่อกล่อมประสาทของคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม อย่าเผลอสูดกลิ่นเหล่านั้นเข้าไปเด็ดขาด มีโอกาสสูงที่มันจะทำให้ร่างกายของคุณเป็นอัมพาตได้ นั่นทำให้พะเยารู้สึกเย็นวาบเข้าไปถึงไขกระดูก อย่าบอกนะว่าวิธีส่งกลิ่นของมันก็คือการใช้ควันบุหรี่ ให้ตายเถอะมันช่างเป็นวิธีที่แนบเนียนชะมัดญาติ เป็นอะไรไปวะ มนชัยกล่าวขึ้น ไม่ชอบควันบุหรี่เหรอ โดนพ่นใส่แค่นี้ก็ต้องดึงหน้าขนาดนั้น แต่พะเยาไม่ได้ตอบโต้ ตัวเขากำลังยืนช็อก เมื่อสักครู่ถูกมันพ่นควันใส่ไปแล้ว ซึ่งตัวเขาก็สูดเข้าไปพอสมควร ไม่นะ จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวกูไหมเนี่ย ไอ้โธ่บุหรี่แค่นี้เอง ทำเป็นหน้าเสียไปได้ ว่าแล้วมนชัยก็อัดบุหรี่เข้าปอด ก่อนจะพ่นเข้ามาที่หน้าของพะเยาอีกครั้ง เมื่อพ่นจนหมด เขาก็ส่งเสียงหัวเราะออกมา เองน่าจะดูไอ้โฆษณาควันบุหรี่มือสองมากไปนะพี่ว่า พะเยาทนไม่ไหวอีกต่อไป ชกหมัดสวนเข้าไปที่ใบหน้า ส่งร่างนั้นกระเด็นหงายลงไปกระแทกพื้น โอ้ย มนชัยร้องดังลั่น มีเลือดแดงไหลออกมาจากรูจมูก อะอะอะไรวะ เล่นแค่นี้ไม่ได้เหรอ มึงหุบปากไปเลยนะ พะเยาไม่รอช้า วิ่งตามเข้าไปกระทืบซ้ำ ซัดเท้าเข้าไปที่ชายโครง ก่อนจะยกขึ้นเหนือตัว แล้วกระทืบลงไปสุดแรง โอ้ยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยตัวประหลาดอย่างมึงหรอก ว่าแล้วพะเยาก็ดึงคอเสื้ออีกฝ่ายขึ้นมา ก่อนจะซัดเข้าไปอีกสามสี่ตุบ เขากระทืบมันแบบไม่ยั้งเท้า เพราะคิดว่าหากปล่อยให้มันมีชีวิตรอดต่อไป ตัวเขาจะเป็นฝ่ายที่ถูกมันเล่นงานเสียก่อน ในขณะเดียวกัน ระหว่างที่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในโรงงานหมายเลขแปด ก็ได้มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล่นเข้าไปจอดที่หน้าโรงงาน ผู้ที่นั่งอยู่บนรถคันนั้นก็คือสุชินนั่นเอง พอดีว่าเขาลืมของบางอย่างไว้ที่โรงงานแห่งนี้ มันคือกระดาษที่เขาเอาไว้จดไอเดียเรื่องแนวกฎแปลกๆ ที่จะเอาไว้เขียนส่งช่อง YouTube ที่ตัวเองฟังอยู่ในตอนนี้ เอ สุชินพยายามนึกว่าตัวเองลืมกระดาษแผ่นนั้นไว้ที่ไหน อาจจะในลิ้นชักโต๊ะ หรือไม่ก็หีบเก็บเครื่องมือช่าง เมื่อคิดได้เช่นนั้นสุชินก็ก้าวเท้าเข้าไปในโรงงาน ก็ถือซะว่ามาตรวจความเรียบร้อยของงานด้วยแล้วกัน ไอ้สองคนนั้นจะได้เห็นว่าตัวเขาเนียบแค่ไหน อุตส่าห์ลงทุนขับรถมาตรวจงานดึกขนาดนี้ แม้ความเป็นจริงจะแค่มาเอาของที่ลืมไว้ก็เถอะ ทว่าเมื่อสุชินเดินเข้าไปถึงใจกลางโรงงาน ก็ได้พบกับภาพอันน่าตกใจ ปรากฏว่าเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ถูกวางกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น แต่เรื่องที่น่าตกใจที่สุดก็คือ เรื่องที่เขาได้พบร่างของเพื่อนกำลังนอนหอบหายใจถี่รัวอยู่บนพื้น เฮ้ย ไอ้ชัย สุชินรีบวิ่งเข้าไปประคองร่างนั้นขึ้นมา ไอ้ชัย มึงอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ฟื้นขึ้นมาคุยกับกูก่อนสิ เมื่อส่งเสียงเรียกออกไปเช่นนั้น เพื่อนของสุชินก็ค่อยๆลืมตาตื่น แล้วเมื่อได้พบว่าเพื่อนสนิทอย่างสุชินมารับตัวเอง ก็ถึงกับร้องออกมาด้วยความตื้นตันใจ เออเออไอ้ชิน มึงช่วยกูด้วยนะ ช่วยด้วย ช่วย สุชินขมวดคิ้ว ช่วยอะไรวะ มึงไปโดนอะไรมา ก่อยเด็กของมึงนะสิ คือว่ามัน ทว่าทันใดนั้นเองดวงตาของมนชัยก็ต้องเบิกกว้าง เมื่อได้เห็นว่าร่างหนึ่งกำลังเดินเข้ามาจากด้านหลัง เฮ้ย มึงเห็นนั่นไหม หืม สุชินหันกลับไป และตัวเขาก็ต้องอ้าปากค้าง ปรากฏว่ารุ่นน้องอย่างพะเยากำลังเดินตรงเข้ามา แล้วในระหว่างที่กำลังจะอ้าปากถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายพะเยาก็ไม่รอช้า ซัดหมัดเข้าไปที่ใบหน้า ก่อนจะจ้องมองเข้ามาด้วยสายตาอันน่าหวาดกลัว มึงก็เป็นปีศาจอีกตัวสินะ คราวนี้ปลอมเป็นไอ้สุชินเหรอ ดีเลย มันบังอาจให้กูมาเสี่ยงอันตรายแบบนี้ กูอยากกระทืบมันพอดี ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ